พ้นทุกข์ไม่ใช่แค่พ้นปัญหา หลายคนมักเข้าใจว่าพ้นทุกข์ก็คือการหมดปัญหาหมดความลำบาก หมดสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรารู้สึกทรมานหรือเจ็บปวดแต่ในความเป็นจริงนั้นพ้นทุกข์ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงแค่การหลุดพ้นจากปัญหาภายนอกเท่านั้น แต่เป็นการหลุดพ้นจากทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจด้วย ปัญหาในชีวิตกับทุกข์ที่แท้จริง ปัญหาในชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพหรือความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้คือปัญหาที่เรามักต้องเจอในแต่ละวันแต่ทุกข์ที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาเหล่านี้ หากแต่คือความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดกับปัญหาเหล่านั้น ลองนึกภาพว่าถ้าวันหนึ่งเราหมดปัญหาทุกอย่างในโลกนี้แต่ใจยังคงเต็มไปด้วยความกลัว ความวิตกกังวลความไม่พอใจหรือความอยากได้อยากมีที่ไม่สิ้นสุดเราจะยังรู้สึกทุกข์อยู่ไหม คำตอบก็คือใช่เพราะทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ปัญหาเพียงอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่จิตใจของเรา ทุกข์คืออะไร ทุกข์ในทางพุทธศาสนาหมายถึงความไม่สบายใจหรือความไม่สมหวัง ที่เกิดขึ้นเพราะความยึดมั่นถือมั่นความไม่รู้ความจริงของธรรมชาติสิ่งต่างๆความอยากได้ อยากมีอยากให้เป็นไปอย่างใจเราทุกเหล่านี้เกิดขึ้นจากภายในใจไม่ใช่สิ่งภายนอก ถ้าเราทำใจให้เข้าใจว่าปัญหาเป็นของธรรมดาที่เกิดขึ้นได้และจะผ่านไป แต่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือวิธีการอยู่กับปัญหาโดยไม่ให้ใจจมอยู่กับมันนั่นคือการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง พ้นทุกข์คือการปล่อยวาง พ้นทุกข์ไม่ได้แปลว่าโลกนี้จะไม่มีปัญหาไม่มีความลำบากหรือไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่หมายถึงการที่เราไม่ยึดติดไม่ให้ปัญหานั้นมาควบคุมความสุขของใจเรา พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวางเพราะเมื่อใจเราไม่ยึดติดไม่ต้องการให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ เราจะไม่เจ็บปวดจากสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนั่นคือใจที่พ้นทุกข์ ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน ลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งคุณทำงานหนักแต่เจ้านายดุหรือเพื่อนร่วมงานไม่เข้าใจ ถ้าคุณยึดติดกับความรู้สึกไม่ดีนั้นใจคุณจะทุกข์และทรมานแต่ถ้าคุณเข้าใจว่า สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคน และคุณเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความรู้สึกเหล่านั้นใจคุณก็จะไม่ทุกข์แม้ว่าสถานการณ์จะเหมือนเดิม การฝึกใจเพื่อพ้นทุกข์ การจะพ้นทุกข์จริงๆคือการฝึกใจให้รู้จัก สังเกต ความรู้สึกตัวเองอย่างไม่ตัดสินและเข้าใจความจริงของชีวิต เช่น ทุกสิ่งไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความสุขและความทุกข์เป็นของชั่วคราว การยึดติดนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจและรับรู้ความจริงเหล่านี้ใจเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติด และนั่นคือการพ้นทุกข์ที่แท้จริง พ้นทุกข์ไม่ใช่แค่พ้นปัญหาแต่คือการเข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง และฝึกใจให้ปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับความทุกข์ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ในชีวิตจริงปัญหายังคงเกิดขึ้นได้เสมอแต่ถ้าเราพ้นทุกข์แล้ว ปัญหาเหล่านั้นจะไม่สามารถทำร้ายใจเราได้อีกต่อไป เพราะใจเราแข็งแรงขึ้นและสงบขึ้นนั่นคือความหมายแท้จริงของการพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ที่แท้จริงคือการปล่อยวางไม่ใช่แค่แก้ปัญหา หลายครั้งที่เรามองว่าการพ้นทุกข์คือการแก้ไขปัญหาให้หมดไป หรือจัดการกับสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความทุกข์ในชีวิตให้เรียบร้อยแต่ความจริงแล้ว การพ้นทุกข์ที่แท้จริงนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ปัญหาภายนอก หรือการหาหนทางให้ชีวิตสงบสุขชั่วคราว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเองนั่นคือการปล่อยวาง การแก้ปัญหาคือการจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก เมื่อเจอปัญหาเช่นความขัดแย้งในความสัมพันธ์การงานที่ล้มเหลว หรือความเจ็บป่วย เรามักจะพยายามหาวิธีแก้ไขอย่างเร่งด่วน เช่นหาทางออกหาข้อแก้ตัวหรือหาคนช่วยเหลือ เพื่อให้ปัญหาหมดไปและทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการแก้ไขที่ผิวเผินและชั่วคราว เพราะเมื่อปัญหาหนึ่งหมดไป ปัญหาใหม่ก็อาจเกิดขึ้นอีกเสมอความทุกข์จึงไม่ได้หมดไปจริงๆ หากเราเพียงแต่ติดอยู่กับการจัดการสถานการณ์โดยไม่เข้าใจแก่นแท้ของความทุกข์ ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าความทุกข์ที่แท้จริงเกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรักความโลภความเกลียดชังหรือแม้แต่ความคิดความรู้สึกของตัวเอง เราเจ็บปวดเพราะเรายึดติดกับสิ่งเหล่านั้น อยากให้มันเป็นแบบนี้หรือต้องการให้มันไม่เป็นแบบนั้น ความทุกข์จึงไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ใจของเราที่ยังไม่พร้อมจะปล่อยวาง ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริงของโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การปล่อยวางคือการยอมรับและปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติ การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งความรับผิดชอบหรือการเพิกเฉยต่อปัญหา แต่เป็นการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่แปรเปลี่ยนตลอดเวลา เมื่อเราปล่อยวางเราจะไม่ยึดติดกับความคาดหวังหรือความต้องการที่ไม่สมจริง เราจะไม่ทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเราเข้าใจว่า ทุกสิ่งมีความไม่เที่ยงและทุกข์นั้นเกิดขึ้นเพราะเรายึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางคือการทำงานกับจิตใจไม่ใช่แค่แก้ไขสิ่งภายนอก การพ้นทุกข์ที่แท้จริงจึงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจเราฝึกฝนใจให้มีความสงบ มีความเข้าใจและไม่หลงไปกับอารมณ์ความรู้สึกที่พัดพาเราไปตามกระแสของโลก การฝึกปล่อยวางอาจเริ่มต้นจากการสังเกตตัวเองการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน และการเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆอย่างแท้จริงไม่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นความสุขความทุกข์หรือความเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม เมื่อปล่อยวางเราจะมีอิสระจากความทุกข์ ในที่สุดการปล่อยวางจะนำไปสู่การมีใจที่อิสระไม่ถูกพันธนาการด้วยความกลัวความโลภ หรือความโกรธอีกต่อไปเพราะเราเข้าใจและยอมรับสิ่งที่เป็นจริง ใจที่ปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า เราไม่สนใจสิ่งรอบตัวแต่หมายถึงว่า เราไม่ปล่อยให้สิ่งรอบตัวมาควบคุมความสุขหรือความทุกข์ของเราอีกต่อไป การพ้นทุกข์ที่แท้จริงคือการปล่อยวางไม่ใช่แค่การแก้ปัญหา เพราะแก้ปัญหาภายนอกเพียงอย่างเดียวไม่อาจดับทุกข์ได้อย่างถาวร ทุกข์จะหมดไปได้เมื่อใจเราเลิกยึดมั่นถือมั่นปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติ และยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง นี่คือหนทางสู่ความสงบภายในที่ยั่งยืน และเป็นอิสระจากความทุกข์อย่างแท้จริง ฝึกพ้นทุกข์ท่ามกลางปัญหา ในชีวิตของคนเราไม่มีใครหนีพ้นจากปัญหาทุกข์และความยากลำบากได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเจ็บป่วยความผิดหวังความขัดแย้งหรือความสูญเสีย ปัญหากลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่แทนที่เราจะปล่อยให้ปัญหาพาเราเข้าสู่ความทุกข์ลึกซึ้ง หรือจมอยู่กับความทุกข์นั้นไปโดยไม่มีทางออกเราสามารถฝึกพ้นทุกข์ได้ท่ามกลางปัญหานั้นเอง เข้าใจธรรมชาติของทุกข์และปัญหา ทุกข์คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของชีวิตทุกข์เกิดจากความไม่เที่ยงไม่มั่นคงและความไม่สมบูรณ์ของสิ่งต่างๆปัญหาที่เราพบเจอไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องหนีหรือเกลียดชังแต่เป็นบททดสอบให้เราได้เรียนรู้ ฝึกใจและพัฒนาตัวเอง เราจึงควรเปลี่ยนมุมมองจากการกลัวปัญหาเป็นการยอมรับ ปัญหา เมื่อเรารู้ว่าทุกข์เป็นของธรรมดาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจะไม่ตกใจหรือหวาดกลัวเมื่อต้องเจอปัญหา แต่จะค่อยๆตั้งสติปล่อยวางความรู้สึกต่อต้าน และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่เข้มแข็ง ฝึกใจด้วยการสังเกตความรู้สึกและความคิด เมื่อเผชิญกับปัญหาทุกคนมักจะมีความรู้สึกหลายอย่างเกิดขึ้นเช่น กลัววิตกกังวลโกรธหรือเสียใจสิ่งที่เราควรฝึกคือการสังเกตความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่ตัดสินหรือพยายามเปลี่ยนแปลงในทันที ลองฝึกหยุดสักครู่แล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ใจฉันกำลังเป็นอย่างไร ความรู้สึกนี้มาจากไหน การสังเกตเช่นนี้จะช่วยให้เรามีระยะห่างจากความทุกข์มากขึ้น และไม่จมปลักอยู่ในความรู้สึกเหล่านั้น ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าการเจริญสติหรือการฝึกมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ นี่คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ใจสงบไม่หลงไปกับความคิดและอารมณ์ลบที่พัดพาเราเข้าสู่ความทุกข์ ฝึกปล่อยวางไม่ยึดติดกับความทุกข์ เมื่อเรารู้จักสังเกตใจและรู้ว่าความรู้สึกทุกข์เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่ผ่านเข้ามาเหมือนเมฆบนฟ้า เราจะเริ่มฝึกปล่อยวางความทุกข์นั้นแทนที่จะเกาะติดหรือพยายามควบคุม ปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะเพิกเฉยต่อปัญหา แต่หมายถึงการยอมรับความจริงว่าทุกอย่างไม่เที่ยง และเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ การปล่อยวางจะช่วยให้เรามีใจที่อิสระไม่ต้องแบกรับความทุกข์มากเกินไปจนกลายเป็นความเจ็บปวดเรื้อรัง เปลี่ยนปัญหาเป็นบทเรียน แทนที่จะมองปัญหาเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิต เราสามารถฝึกใจให้มองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เป็นบททดสอบความอดทนและปัญญา เมื่อมีปัญหาเราสามารถถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันจะพัฒนาตัวเองอย่างไรได้บ้าง วิธีคิดเช่นนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองจากความทุกข์กลายเป็นแรงบันดาลใจ และความเข้มแข็งภายใน ฝึกใจด้วยการเจริญเมตตาและกรุณา เมื่อตัวเราเองกำลังทุกข์คนรอบข้างก็อาจจะมีความทุกข์เช่นกันการฝึกเมตตาใจ หรือการส่งความรักความกรุณาไปยังตัวเองและผู้อื่น จะช่วยละลายความทุกข์และเพิ่มพลังบวกในใจ เมตตาคือการเปิดใจรับความเจ็บปวดของตนเองและผู้อื่นอย่างเข้าใจโดยไม่ตัดสินหรือกลด่า เมื่อใจเราอ่อนโยนเราจะมีความเข้มแข็งในแบบที่ไม่แข็งกระด้าง และมีความสุขที่ลึกซึ้งแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ใช้ธรรมะและปัญญานำทาง การเรียนรู้ธรรมะและฝึกปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้จริง ไม่ใช่แค่เพียงการฝืนทนหรือหนีปัญหาไปโดยไม่แก้ไข การเข้าใจคำสอนเช่น อริยสัจสี่เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค จะช่วยให้เราเห็นความจริงของทุกข์และทางออกจากทุกอย่างชัดเจน นอกจากนี้การเจริญสมาธิและวิปัสสนากรรมฐานจะช่วยให้ใจนิ่งสงบ สามารถมองเห็นปัญหาอย่างเป็นกลาง และมีปัญญาแก้ไขได้อย่างถูกต้อง ให้เวลากับตัวเอง การฝึกพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้เวลาบางครั้งเราก็อาจล้มเหลวหรือถอยหลังบ้าง อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปให้ความเมตตากับตัวเองเสมอ และรู้ว่าการก้าวเดินอย่างช้าๆแต่มั่นคงย่อมดีกว่าการเร่งรีบแต่ล้มเหลว การฝึกพ้นทุกข์ท่ามกลางปัญหาคือการฝึกใจให้เข้มแข็ง และมีปัญญาในการรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต เริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงสังเกตใจตัวเองปล่อยวางความยึดติด เปลี่ยนปัญหาเป็นบทเรียนและเจริญเมตตาใจเมื่อฝึกจนเป็นนิสัย ทุกข์จะกลายเป็นเพียงผ่านไปเหมือนเมฆบนฟ้าชีวิตจะเต็มไปด้วยความสงบ และความสุขที่แท้จริง แม้ในวันที่ต้องเผชิญกับพายุแห่งปัญหา ทุกข์กับปัญหาต่างกันอย่างไร เข้าใจเพื่อพ้นทุกข์จริง ในชีวิตของเราทุกคนต่างต้องเผชิญกับเรื่องราวที่เรียกว่าปัญหา เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพปัญหาการงานปัญหาความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ปัญหาทางใจแต่บางครั้งเราไม่ใช่แค่เจอปัญหาเท่านั้น แต่เรายังรู้สึกว่าทุกข์ตามมาอย่างหนักหน่วงและยากที่จะหลุดพ้น แล้วคำถามก็คือ ทุกข์กับปัญหาเหมือนหรือต่างกันอย่างไร และถ้าเราเข้าใจความแตกต่างนี้อย่างแท้จริงจะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้จริงหรือไม่ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือต้องการเช่น การทำงานติดขัดมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างสุขภาพไม่ดี หรือแม้แต่เหตุการณ์ธรรมชาติที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นฝนตกน้ำท่วม ปัญหาคือสิ่งที่เป็นภายนอก หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งรูปธรรม เราทุกคนต่างเจอปัญหามาแล้วทั้งนั้น และมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ปัญหาไม่ใช่ทุกข์ ทุกข์คืออะไร ทุกข์เป็นความรู้สึกภายในที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีปฏิกิริยาต่อปัญหาหรือเหตุการณ์บางอย่าง ทุกข์คือความรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจเศร้าใจ หรือเจ็บปวดทางใจที่เกิดขึ้นจากการที่เราไม่สามารถรับมือหรือยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ทุกข์จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา มันเป็นผลพวงของความคิดความรู้สึกและการตีความต่อปัญหา เช่นเดียวกับที่คนสองคนเจอปัญหาเดียวกันแต่คนหนึ่งทุกข์มากอีกคนหนึ่งทุกข์น้อย หรือแทบไม่ทุกข์เลยนั่นเป็นเพราะท่าทีและความเข้าใจในปัญหานั้นแตกต่างกัน ความแตกต่างที่สำคัญของทุกข์และปัญหา หัวข้อปัญหา ทุกข์ ลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกความรู้สึกหรือสภาพจิตใจภายใน ตัวตนสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน ปฏิกิริยาต่อสิ่งที่เจอหรือความคิดต่อสิ่งนั้น ควบคุมได้หรือไม่บางอย่างควบคุมได้บางอย่างควบคุมไม่ได้ควบคุมได้ โดยการเปลี่ยนความคิดและทัศนคติ ความถาวรเป็นเรื่องชั่วคราวหรือถาวรขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ชั่วคราว หรือนานขึ้นอยู่กับวิธีจัดการภายใน วิธีรับมือต้องแก้ไขปรับปรุง หรือยอมรับต้องฝึกฝนใจเปลี่ยนมุมมองและปล่อยวาง ตัวอย่างเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ปัญหารถเสียกลางทาง ทุกข์ความหงุดหงิดโมโหหรือความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นเพราะรถเสีย ถ้าเรามองว่ารถเสียเป็นปัญหาเราก็จะพยายามแก้ไข เช่นเรียกช่างหรือหาทางออก แต่ถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกโกรธเครียดครอบงำ เราก็จะทุกข์ ปัญหาความสัมพันธ์กับคนรักเกิดความขัดแย้ง ทุกข์ความเจ็บปวดความรู้สึกเหงา หรือความกลัวว่าจะสูญเสียคนสำคัญ บางคนอาจจะใช้โอกาสนี้สื่อสารและแก้ไขความสัมพันธ์ ในขณะที่บางคนอาจจมอยู่กับความทุกข์โดยไม่สามารถคลี่คลายได้ ทำไมบางคนจึงทุกข์กับปัญหาในขณะที่บางคนไม่ทุกข์ คำตอบสำคัญอยู่ที่การเข้าใจและมุมมองต่อปัญหา ถ้าเรามองปัญหาเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ แต่ถ้าเรามองปัญหาเป็นภัยคุกคามหรือตีความผิดไปว่า เรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้น ชีวิตต้องไม่มีปัญหา หรือฉันไม่คู่ควรกับปัญหานี้ ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น ทุกข์เกิดจากความไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตและจากความอยากให้โลกเป็นไปตามใจเรามากเกินไป ทางออกเพื่อพ้นทุกข์จากปัญหา ยอมรับความจริง ยอมรับว่าปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกับฝนที่ตกลงมา เมื่อเรายอมรับได้เราจะไม่ต่อสู้กับความจริงจนเป็นทุกข์ ฝึกสติและรู้ทันความคิด รู้ทันเมื่อใจเริ่มวิตกกังวลหรือโกรธ ฝึกสติจะช่วยให้เราเห็นว่าทุกข์เป็นเพียงความคิดและอารมณ์ชั่วคราว และเราสามารถปล่อยวางได้ เปลี่ยนมุมมอง ลองมองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้หรือเป็นบททดสอบความอดทนและปัญญา เมื่อมุมมองเปลี่ยนทุกข์ก็ลดลง ปล่อยวาง ปล่อยวางความคาดหวังหรือความอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ ทำใจให้สงบและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น สรุปใจความสำคัญ ปัญหาคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมีลักษณะเป็นเหตุการณ์หรือสถานการณ์ ทุกข์คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเราเมื่อมีปัญหา ทุกข์เกิดจากการไม่ยอมรับหรือมีความเห็นผิดเกี่ยวกับปัญหา ความทุกข์สามารถลดหรือหมดไปได้ถ้าเราเข้าใจและเปลี่ยนมุมมอง การพ้นทุกข์ไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือการอยู่กับปัญหาอย่างเข้าใจและมีสติ ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป และทุกข์กับปัญหาก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทางใจ เมื่อเราหยุดนิ่งพิจารณาและฝึกฝนใจให้รู้ทัน เราจะสามารถเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นปัญญา และก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปด้วยความสงบสุขอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาแต่ต้องรู้จักปล่อยวางจึงพ้นทุกข์ ในชีวิตของคนเราทุกคนย่อมต้องเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ความทุกข์ที่เกิดจากปัญหานั้นมักจะทำให้เรารู้สึกหนักใจท้อแท้หรือแม้แต่สิ้นหวัง หลายคนจึงพยายามดิ้นรนเพื่อแก้ปัญหาให้หมดไปเพราะเชื่อว่า หากปัญหานั้นถูกแก้ไขทุกข์ทั้งปวงก็จะหมดไปด้วยเช่นกัน แต่ในความจริงแล้วการแก้ปัญหาเพียงอย่างเดียวอาจยังไม่พอที่จะพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะแม้เราจะจัดการกับปัญหาได้ดีแค่ไหนทุกข์และปัญหาก็อาจเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอ ความจริงนี้ชวนให้เราหันกลับมามองที่ใจของเราเองว่าแท้จริงแล้วความทุกข์นั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร ทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสำเร็จความมั่นคงหรือแม้แต่ความคิดความรู้สึกของเราเองเมื่อเรายึดติดกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไป ไม่ว่าเมื่อใดที่สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงหรือสูญเสียไปความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นทันที ดังนั้นการแก้ปัญหาในระดับภายนอกอาจช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่ถ้าใจของเรายังยึดมั่น ถือมั่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ เราก็ยังไม่อาจพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง การปล่อยวางคือกุญแจสำคัญ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องนิ่งเฉย หรือไม่สนใจปัญหาแต่หมายถึงการมีใจที่ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นในสิ่งใดมากเกินไปเมื่อตระหนักว่าสิ่งต่างๆ มีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราจะสามารถเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยวางคือการรู้จักยอมรับความจริงของชีวิตว่าไม่มีอะไรยั่งยืนถาวรไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ทั้งหมด แม้เราจะพยายามแก้ปัญหาแค่ไหนบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไปตามที่ใจต้องการ แต่เมื่อเรารู้จักปล่อยวางเราจะมีความสุขได้แม้ในขณะที่ยังมีปัญหาอยู่ การปล่อยวางช่วยเปิดทางสู่ความสงบใจ เมื่อเราปล่อยวางความรู้สึกตึงเครียดจากการพยายามควบคุม หรือกังวลเกี่ยวกับปัญหาจะค่อยๆคลายตัวลง ใจที่เคยขุ่นมัวจะเริ่มเปิดกว้างเราจะเห็นปัญหาในมุมมองที่ชัดเจนและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่รู้สึกว่าตัวเองติดอยู่กับปัญหาหรือจมอยู่ในความทุกข์ ความสงบใจนี้เองที่ช่วยให้เราเข้าใจปัญหาได้ลึกซึ้งขึ้น และสามารถหาทางแก้ไขอย่างมีสติและมีปัญญา แทนที่จะปล่อยให้ความเครียดและความกลัวครอบงำ ปัญหาเป็นครูที่สอนให้เราเรียนรู้ปล่อยวาง แท้จริงแล้วปัญหาและความทุกข์ก็เป็นครูชั้นดีที่ช่วยให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง หากเรามองปัญหาอย่างมีสติเราจะเห็นว่า มันเป็นโอกาสที่ช่วยฝึกใจให้เข้มแข็งและเข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากขึ้น ไม่ใช่แค่ต้องแก้ปัญหาแต่ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความยึดมั่นความคาดหวัง และความกลัวที่มีต่อปัญหานั้นๆ เมื่อละวางสิ่งเหล่านี้ ได้ความทุกข์ก็จะค่อยๆจางหายไป และเราจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงในใจ การแก้ปัญหาเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิต เพราะเราต้องใช้ปัญญาและความพยายามเพื่อพัฒนาตนเองและแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากใจยังยึดมั่นในผลลัพธ์หรือหวังให้ปัญหาหมดไปโดยไม่รู้จักปล่อยวางความทุกข์ก็จะไม่หมดไปจริงๆ การปล่อยวางเป็นกุญแจที่จะช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง เป็นการปล่อยวางที่เกิดจากความเข้าใจและปัญญาไม่ใช่ความเฉยชาหรือการหนีปัญหา แต่เป็นการยอมรับความจริงของชีวิตด้วยใจที่สงบและมั่นคง เมื่อเรารู้จักปล่อยวางเราจะไม่ถูกปัญหาคุกคามใจอีกต่อไปเราจะดำเนินชีวิตด้วยความสุขสงบ แม้ในวันที่มีอุปสรรคก็ยังคงมีความหวังและความเข้มแข็งในใจเสมอ